สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมได้คุยกับแม่คำสร้อยครับ ผมได้คุยกับแกครับ น่าจะประมาณสักสองสามครั้งครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเพิ่นถูกเลขศูนย์สามคือเลขบน งวดนี้เพิ่นฝัน ล่าสุดนะครับ ฝันได้ไม่กี่วัน เพิ่นมาเพิ่นฝันเห็นในหลวงรเก้าครับ ซึ่งพระองค์ท่านครับนั่งอยู่บนเรือสีทอง ถ้าหากว่าจำบ่ผิดครับเพิ่นว่าในความฝันคือน่าจะเป็นเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เรือสีทองครับ ขนาดใหญ่ บ่มีคนเลยครับในในอยู่อยู่ในเรือ มีแค่พระองค์ท่านแค่พระองค์เดียวครับ นั่งอยู่บนเรือ ซึ่งพระองค์ท่านแบบมองนี่คือชัดมาก แม่คำสร้อยครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเล่าเนี่ย อยู่แบบใกล้ๆแหละ คือเรือกับพระองค์ท่านในหลวงรเก้า อยู่ประมาณ กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแม่คำสร้อยนั่งอยู่ข้างๆครับ แกบอกว่าแกกำลังนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวทั่วๆไปเลยครับ มีพวก กุ้งมีต้มยำหลายๆอย่างครับ นั่งกินข้าวอยู่ประมาณเวลาช่วงค่ำๆประมาณสี่โมงห้าโมงเย็น นั่งกินข้าวอยู่ แล้วจู่ๆได้ยินแต่เสียงเนาะได้ยินเสียงว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญนี่คือดังมากข้างๆหู แต่ว่าแม่คำสร้อยครับไม่ได้ดูครับว่าเป็นใคร สักพักหนึ่งครับ เสียงครับเสียงเหมือนกับว่าดังขึ้นไม่เรื่อยขึ้นไม่เรื่อย แล้วแม่คำสร้อยครับก็หันหลังครับ ไปดูอยู่แถวกลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งเห็นเรือครับสีทองขนาดใหญ่ใหญ่มาก แล้วจู่ๆครับเห็นบุคคลบุคคลหนึ่งครับนั่งอยู่อยู่กลางเรือเลยครับ ซึ่ง ไม่มี บ่มีหยังบ่มีหลังคาบ่มีหยังคือมันเป็นแบบเรียบๆแล้วก็มีแบบโต๊ะนั่ง แต่ว่าบนเรือครับลักษณะเป็นสีทองทั้งลำเลยครับ แล้วจู่ๆครับแม่คำสร้อยมองไปประมาณครับเห็นเป็นในหลวงรอสิบ โอดในหลวงรอเก้า ตอนแรกครับเพิ่นบ่อยากเชื่อสายตาเจ้าของว่าแมนหรือบ่แมน เล่าครับไปหยิบกล้องครับแล้วมาส่อง ส่องไปครับ เห็นในหลวงรอสิบครับจริงๆครับในความฝัน เรือไม่มีคนพาย มีแค่พระองค์ท่านแค่พระองค์เดียวที่นั่งอยู่บนเรือ เรือนี่วิ่ง แล่นซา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 ตามคลื่นน้ำตามแบบคลื่นของน้ำเลย เห็นพระองค์ท่านแบบชัดเจนมากแต่พระองค์ท่านอ่ะไม่ได้มองซ้ายไม่ได้มองขวา มองไปแค่ข้างหน้าอย่างเดียวครับในความฝัน ทุกคนครับต่างพูดคำเดียวครับก็คือทรงพระเจริญทรงพระเจริญซึ่งแม่คำสร้อยครับอยู่ตรงนั้นครับก็ยกมือท่วมหัวครับแล้วก็กล่าวคำว่าทรงพระเจริญเช่นเดียวกันครับ ช่วงที่ว่าเรือน่ะมาหยุดอยู่ตรงหน้า แม่คำสร้อยครับ นานพอสมควรครับแล้วก็กว่าเรือครับจะแล่นไปข้างหน้า เราก็บอกว่ารู้ตื่นเต้นมากเลยในความฝัน นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าแม่คำสร้อยแกอยากเล่าความฝันให้ฟัง แต่ทีแน่ครับ ตรงที่ในหลวงรอเก้านั่งอยู่อะ ข้างเรือน่ะเขียนเป็นตัวเลข เขียนเป็นตัวเลขสามตัวตรงๆน่ะหางเดียวเม็ดเดียวเลยเด้ ที่แม่คำสร้อยก็เห็นตอนแรกครับ แม่มองไม่เห็นตัวเลขนะ และก็มองไม่ชัดด้วยว่าเป็นในหลวงจริงไหมเราก็เลยเอากล้องครับมาส่อง จึงรู้ว่าเป็นในหลวงรอเก้า หลังจากนั้นครับ เราก็ เห็นตัวเลขครับอยู่ข้างลำเรือครับสีทอง คือเลข สามแปดเก้า สามแปดเก้าครับนี่คือตัวเลขข้างลำเรือ เราเห็นครับสามแปดเก้า ตัวเดียวเม็ดเดียวครับนี่คือตัวเลขที่ว่าเห็นอยู่ข้างลำเรือ หลังจากนั้นครับเรือกับแลนลอย ผ่านไปครับต่อหน้าต่อตา แม่สร้อยครับดีใจ แกร้องไห้ร้องไห้แบบดีใจมากๆนะครับที่ได้เห็นแต่ตัวเลขครับ ติดคาตาเลยครับคือสามแปดเก้า หลังจากนั้นครับแกบอกว่าแกร้องไห้แบบร้องไห้แบบคนดีใจนะสะอึกไปสะอึกมาครับจนรู้รู้สึกตัวตื่นครับ คือสามแปดเก้านะครับแต่พอตื่นขึ้นมาครับมาเขียนใหม่คือสามแปดเก้า แล้วก็ แกก็มานั่ง เรียงเลขเนาะสามแปดเก้าก็จริง ถ้าหากว่ากลับเลขบางเนาะ หรืออาจจะเป็นสามแปดหก พระองค์ท่านรอเก้าตอนที่ว่าพระองค์ท่านน่ะสวรรคตนะคือแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าปี หรือจะมาศูนย์แปดเก้าบอ สามแปดเก้านั้นคือตัวเดียวครับเลขข้างลำเรือ แต่ว่าตีไปแล้วก็ คือคือตีกลับเนาะคือสามแปดหก อายุของพระองค์ท่านก็คือน่าจะเป็นศูนย์แปดเก้าอันนี้คือตัวเลขที่ แม่คำสร้อยครับแกแกตีนะ แล้วมีตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งครับที่ว่าแม่คำสร้อยครับแกตีนะ แกเคยฝันเห็นเรือแล้วมันเคยออกครับ แกเคยฝันเห็นเรือแกซื้อเลขหกศูนย์ห้าครับผู้ใดจำเลขได้นะคือหกศูนย์ห้า งวดนะครับแกฝันเห็นเรือเรือมันคว่ำแกก็ไปซื้อเลขหกศูนย์ห้า ประมาณปีที่แล้ว มันก็ออกหกศูนย์ห้าครับ แล้วก็แกก็เคยฝันเห็นเรือคนเต็มเรือเลยแกก็ตีเลขเก้าศูนย์เจ็ด มันก็ออกเก้าศูนย์เจ็ดครับ นี่คือตัวเลขที่ว่า แม่คำสร้อยครับแกตีเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรือ แกตีเลขสามศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้านี่คือเลขที่ว่าเกี่ยวกับเรือ แกเคยซื้อหกศูนย์ห้ามันออกหกศูนย์ห้าแกแกซื้อเก้าศูนย์เจ็ดมันออกเก้าศูนย์เจ็ดครับ งวดนี้คือแม่คำสร้อยครับแกตีเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรือ ห้าศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้าทำไมเก้าถึงอยู่ท้ายแกบอกว่าในหลวง รอเก้า เรือก็รอเก้าแกก็เลย เอาเลขเก้าครับอยู่หลักหลักแรกเลยครับ สามศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้าครับนี่คือตัวเลขที่ว่า แม่คำสร้อยครับแกตี ส่วนตัวเลขข้างลำเรือนะครับก็คือเลข สามแปดเก้า ถามว่าเลขหลายตัวบ่ มันก็แล้วแต่นะครับเนาะก็แล้วแต่ถ้าว่าถ้าหากว่าเขาซื้อตัวเดียวก็ได้เนาะคือสามแปดเก้าซื้อตัวเดียวก็ได้ แต่ว่า ตัวเลขของแม่สร้อยครับ แกก็บอกว่าแล้วแต่จะตีเด้อแต่ว่าตีเผื่อไว้ก็ได้คือสามแปดหก อายุของพระองค์ท่านก็คือศูนย์แปดเก้า ก็ซื้อเผื่อไว้ก็ได้ก็ได้ก็แล้วแต่ครับแต่ว่าแม่คำสร้อยว่าเห็นชัดๆเลยครับข้างลำเรือเป็นสีทองก็คือสามแปดเก้านี่คือตัวเลข หลายๆคนครับว่ามีน้ำมีเรือมีหยังก็อาจจะมีเก้ามีศูนย์ก็แล้วแต่ครับเนาะพระองค์ท่านก็เป็นเก้าอยู่แล้ว ก็แกก็เลยตีเพิ่มเติมใช่ไหมครับ สิบหกมีนาหกเจ็ดครับ ลองมึงครับถ้าหากว่าเคยเคยฝันลักษณะแบบนี้ครับแล้วตีเลขได้ก็ลองดูครับ ไอ้ตัวเลขที่ติดศูนย์นี่คือเป็นเลขที่ว่าแม่คำสร้อยครับแกตีเพิ่มเติมแต่ว่าเห็นในเรือครับ อันนั้นก็คือเลขต่างหากครับ ผู้ใดตีเลขตัวใดได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งก็อยากให้ทุกคนครับถูกเลขนะครับเนาะแกก็เลยอยากเอาตัวเลขตัวนี้ครับมาเล่าให้ฟังเพราะว่าแกเคยถือเลขเคยถือภาษาแกเคยถูกเลขสามตัวนี้คือมาหลายงวดหลายรอบ ก็เลยจะเอาความฝันตัวนี้คือมาเล่าให้ฟัง นะครับหลายๆคนเคยฟังเคยฟังความฝันลักษณะแบบนี้ก็ลองเบิ่งครับขอให้ทุกครับโชคดีครับมันๆซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้เผื่ออาจจะได้รางวัลใหญ่กับใหญ่ๆก็ได้ครับสิบหกมีนาคมหกเจ็ดขอบคุณหลายสวัสดีครับ